안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ JENNIE แล้วก็ Like JENNIE ซึ่งล่าสุดนี้ Like JENNIE ของ JENNIE นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ตอนนี้โอ้โหฮิตกันมากๆ คนทั้งร้องทั้งเต้นกันฉ่ำเลยทีเดียว และด้วยความฮิตนี้ก็ถือได้ว่าสมศักดิ์ศรีสมฐานะมากๆเลย ยอดสตรีมนะครับทะลุ ร้อย ล้านครั้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเพลง Like JENNIE ของ JENNIE Rubyjane หรือว่าคิม JENNIE นั่นเองนะครับ โอ้โห ใครๆก็ JENNIE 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 กันทั้งบ้านทั้งเมืองไปกันทั่วโลกเลยจริงๆ ร้อย ล้านสตรีม หรือว่ายอดสตรีมทะลุ ร้อย ล้านครั้งบน Spotify นี้นะครับ เป็นเพลงที่ถูกปล่อยออกมาในปี สองพันยี่สิบห้า จากศิลปินเอเชียที่สามารถทำยอดสตรีมทะลุ ร้อย ล้านบน Spotify ได้เร็วที่สุด โดย Like JENNIE ของลิซ่าเนี่ยใช้เวลาไปเพียงแค่ ยี่สิบสี่ วันเท่านั้นก็สามารถทำยอดนี้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเพลงที่ทำได้เร็วที่สุดของ JENNIE อีกด้วย ทุบสถิติกันรัวๆทั้งสถิติของตัว JENNIE เอง และก็สถิติของเพลงจากศิลปินเอเชียที่ปล่อยออกมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้และคว้า ร้อย ล้านสตรีมได้เร็วที่สุดบน Spotify นี่คือความเลิศความปังของ Like JENNIE จากคิม JENNIE นะครับ ถ้าในส่วนของฝั่ง K-pop Like JENNIE ของ JENNIE นั้นก็ยังเป็นเพลงจากศิลปิน K-pop ที่เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบห้า และติดชาร์ต สิบ อันดับแรกบน Spotify Global ได้ยาวนานที่สุดแห่งปี สามารถทำได้ด้วยเวลาทั้งหมดตอนนี้ สิบแปด วันนะครับ แรงมากแรงจริง Like JENNIE กันทั่วบ้านทั่วเมือง ยึดชาร์ตกันสุดๆ และก็สร้างสถิติต่อกันรัวๆนะครับ ไหนใครชอบเพลงนี้กันบ้าง เม้นต์มากันหน่อยสิว่าเต้นไปแล้วหรือยัง Like JENNIE Challenge กันไปแล้วกี่รอบ หรือว่าใช้เพลงนี้ฟังเพลงนี้กันบ่อยแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ไว้อัปเดตเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปนะครับ อันยอง